สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนเจอกันอีกแล้วในช่วงบ่ายนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบวิธีที่2นะคะ วิธีที่2เป็นการแยกตัวประกอบโดยการตั้งหารสั้น ตั้งหารสั้นทีนี้ใครหารไม่คล่องต้องไปฝึกหารมาดีๆนะคะ วันนี้มาลองดูตัวอย่างกันเลย วิธีนี้จะเป็นวิธีมาตรฐานให้ทุกคนตั้งใจฟัง ใครฟังไม่ทันก็ย้อนกลับมาฟังใหม่อีกรอบนึงนะคะ เริ่มต้นด้วยหาตัวประกอบของ 34 เขียนเครื่องหมายหารสั้นไว้ก่อนเลย แล้วเอา 34 เข้าไปข้างในเป็นตัวตั้ง จากนั้นให้หนูเลือกเฉพาะจำนวนเฉพาะเอามาหาร จำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 10 เนี่ยท่องมาหรือยังเอ่ย เริ่มจากอะไรบ้างจำนวนเฉพาะตัวแรกเลยคือเลข 2 เลข 3 เลข 5 เลข 7 ใช่ไหมคะ 3 5 7 ทีนี้ สังเกตว่า34เนี่ยหนูว่าเอาตัวไหนหาร 34 ลงตัว ถ้าเป็นคุณครูครูก็จะใช้ 2 เพราะว่า 34 ลงท้ายด้วยเลข 4 เป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูก็จะเอา 2 มาหาร ห้ามเอาแม่เลขอื่นที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ หนูต้องเอาจำนวนเฉพาะมาเป็นตัวหารเท่านั้น ถ้าใครเอาเลขอื่นมาใส่ มาหารเนี่ยผิดนะคะ ต้องเอาจำนวนเฉพาะเท่านั้นจากนั้นเวลาหารเริ่มต้นด้วยที่ท่องแม่ 2 ใช่ไหมคะ 2 คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ 3 มากที่สุดก็คือ 2 1 เป็น 2 3 ลบ 2 เหลือ 1 กระเด็นมาอยู่หน้าเลข 4 เป็น 14 ใช่ไหมคะ 2 คูณอะไรได้ 14 ก็คือ 2 7 14จากนั้นถ้าคุณครูจะหาร 17 ต่อเด็กๆคิดว่าหารได้ไหม ก็คือคำตอบคือหารไม่ได้ เนื่องจากว่า 17 เขาเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เขาไม่มีตัวไหนมาหารเขาลงได้อีกแล้วนะคะ นอกจากเลข 1 กับตัวเอง ดังนั้นข้อนี้สั้นมากเลย เด็กๆว่าสั้นไหม สั้นมาก ตอบแล้วนะคะ ข้อนี้เวลาตอบคือ ตัว สรุปนะคะ ตัวประกอบเฉพาะ ของ 34 ก็คือ 2 คูณ 17 เอาตัว หารกับคำตอบเนี่ยเอามาคูณกัน แค่นั้นเองนี่ก็คือคำตอบตอบเท่านี้นะคะ ดังนั้นมาดูตัวอย่างต่อไป แยกตัวประกอบของ 210 210 สังเกตว่า210 เนี่ยมันลงท้ายด้วยเลข 0 จำนวนที่ลงท้ายด้วย 0 ก็เป็นจำนวนคู่ ดังนั้นครูก็จะใช้แม่ 2 ในการเอาไปหาร หรือว่าบางคนไม่ใช้ 2 ก็ได้มันอาจจะช้า ครูสามารถใช้แม่ 5 ได้ เพราะแม่ 5 ก็คือจำนวนเฉพาะเหมือนกัน ดังนั้นคุณครูได้แม่ 5 ครูก็จะท่องสูตรคูณแม่ 5 5 คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ 21 ก็คือ 5 4 20 ใช่ไหมคะ เอา 21 ลบ 20 เหลือ 1 กระเด็นมาอยู่หน้าเลข 0 กลายเป็น 10 5 คูณอะไรได้ 10 ก็คือ 5 2 เป็น 10 นะคะ ต่อมาหารต่อได้อยู่ เขายังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ อันนี้ยังหารต่อได้ ใช้แม่ 2เอาแม่ 2 เลย เพราะเขาลงท้ายด้วยเลข 2 ถ้าใช้แม่ 2 จะหารลงตัว 2 คูณอะไรได้ 4 ก็คือ 2 2 เป็น 4 ลบกันเหลือ 0 2 อะไรได้ 2 ก็คือ 2 1 เป็น 2 ใช่ไหมคะ ต่อมาหารต่อ 21 คิดว่าใช้แม่อะไรดีเอ่ย เราจะใช้แม่ 3 หรือแม่ 7 ก็ได้ เพราะเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ใช่ไหมคะ คุณครูก็ลองใช้แม่ 3 3 คูณอะไรได้ 21 ก็คือ 3 คูณ 7 ได้ 21 7 หารต่อไม่ได้แล้ว เพราะเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้นข้อนี้จำนวนเฉพาะของข้อนี้คือตัวประกอบของ 210 เท่ากับอะไรบ้าง ก็คือ 5 คูณ 2 คูณ 3 แล้วก็คูณ 7 นะคะ นี่คือคำตอบ ตอบเท่านี้เลย จะคนละวิธีกับเมื่อเช้า แต่เวลาตอบให้เอาตัวหารทุกตัวจนถึงตัวสุดท้ายมาคูณกัน แค่นั้นนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ คุณครูจะทิ้งแบบฝึกหัดไว้ในไลน์เหมือนเดิมไม่